ปากผมน่าจะเป็นน้ำไหมนี่ skill buff นะผมจะเป็นการอมน้ำแล้วก็ป้วนขึ้นไปบนท้องฟ้านะผมโอ้โห ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่เองซึ่งตัวใหม่ธีมในรอบนี้เป็นธีมของตัวละครไทยนะผมตัวแรกที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้ก็เป็นตัวของเซเลน่าขับไล่สิ่งชั่วร้ายนั่นเองตัวนี้เป็นสายว่องไวธาตุน้ำนะผมที่เพิ่งเข้าเกมมาและตัวนี้เป็นตัวที่สามารถเปิดหาได้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนั่นเองหรือเอาง่ายๆคือตัวนี้จะเป็นตัวเกลือในอนาคตนั่นเองเดี๋ยวเราก็มาดูกันที่ skill กันเลยว่าตัวของเซเลน่ามี skill เป็นยังไงแล้วก็ความสามารถมันดียังไงค่า status เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ skill ที่ 1 ของเซเลน่าจะเป็นเพิ่มติด cri แล้วก็เพิ่มค่าความเสียหาย cri เอาง่ายๆคือ skill นี้จะเป็น skill ในการตี cri นั่นเองก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะผมส่วนตัวผมคิดไว้ ว่ามันอาจจะใช้งานได้แล้วก็ไม่ได้ประมาณนึงนะผมส่วนอีกหนึ่ง skill จะเป็นการยกเลิกอมตะเปลี่ยนศัตรูธาตุ ไฟเป็นไร้ธาตุนะผมแล้วก็มีการสร้างความเสียหายพิษ 300% ทุกๆ 10 วินาทีถ้าคำนวณ damage ก็จะประมาณ 3,000% แล้วก็มีการสร้างความเสียหายอีก 2,400% ลงในพื้นที่รวมๆแล้ว damage ตรงนี้อยู่ที่ 5,400 กันเลยนะผมอันนี้ถือว่าหนักหน่วงพอตัวเหมือนกันสำหรับตัวของเซเลน่า ความสามารถของเซเลน่าจะเป็นโคลนนิ่งพรรคพวกนะผมมีโอกาสที่ถ้าปล่อย Ranger ตัวนี้จะสุ่มเพื่อนร่วมทีมหรือว่า Ranger ในทีมของเรา1ตัวออกมานั่นเองก็มีโอกาสที่จะออกมาแล้วก็ไม่ออกมาด้วยตาม rate ที่เขาให้มานั่นเองส่วนความสามารถ9ดาวนะผมเรนเจอร์ก็จะมีความสามารถพีชีพ2แล้วก็จะมีเพิ่มแร่ระดับ1แล้วก็จะมีต่อต้านการหลงเสน่ห์นะผมแนะนำความสามารถที่ดีที่สุดก็จะเป็นพีชีพ2เองถ้าตายปุ๊บก็จะสุ่มติดให้ฝั่งตรงข้ามตายไปด้วยนะผมเดี๋ยวก็มาดูกันที่ค่า status กันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างตัวนี้ค่า status ผมมองว่าให้มาสูงเหมือนกันค่าพลังโจมตีกายให้มาอยู่ที่ 800,000 max ก็ประมาณ 1.6 ล้านหรือว่า1,600,000นั่นเองค่าพลังชีวิตให้มาอยู่ที่3,400,000ถ้า max ก็ประมาณ6,800,000ตัวนี้ถือว่าค่าพลังโจมตีกายแล้วก็พลังชีวิตถือว่าสูงมากๆจุดยืน240ถือว่ากลางๆน่าจะโดน skill ง่ายไปนิดนึงนะผมสำหรับตัวของเซเลน่าและ cooldown skill ปกติหมดเลยไม่มีความพิเศษนะผมระยะการสร้าง Ranger ใหม่ปกติแต่ว่าความพิเศษของ Ranger ตัวนี้คือแร่ธาตุมันใช้เยอะมากๆโอ้โหใช้ทีนี่แบบ แทบจะปล่อยตัวอื่นไม่ได้เลยนะผมเดี๋ยวก็จะมาลองทดสอบกันที่ด่าน stage หลักกันเลยว่าตัวของเซเลน่า skill การออกแบบจะสวยงามขนาดไหนกันผมจะลองทดสอบกันที่ด่านที่396ละกันเป็นด่านทดสอบประจำของผมนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวของเซเลน่าจะสู้ mini boss ด่านนี้ได้หรือเปล่านะผมมา ก็จะมาทดสอบกันเลยคลิปในปีนี้นะผมคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปรีวิวคลิปแรกของปีนี้เลยบอกให้เลยว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ยาวนานมากๆสำหรับการรีวิวตัวนะผมก็ไม่ได้รีวิวมาค่อนข้างที่นานมากๆผมยิ่งเป็นตัวใหม่บอกเลยว่ายิ่งรีวิวยากเพราะว่าผมไม่ค่อยเปิดได้นั่นเองมาปล่อยตัวเซเรน่าออกมาแล้วก็การตีปกติจะเป็นการพ่น เหมือนกับพ่นอะไรออกไปจากปากผมน่าจะเป็นน้ำไหมนี่ skill buff นะผมจะเป็นการอมน้ำแล้วก็พ่วนขึ้นไปบนท้องฟ้านะผมโอ้โห skill damage เฮ้ยตัวนี้มันโอ้โห skill อลังการมากๆนะผมพอๆกับแชมเปญเลยสำหรับ skill damage จะเป็นการป้วนน้ำออกไปนะผมความกว้าง skill ผมมองว่าน่าจะลึกพอตัวเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ ก็มีความน่าสนใจเหมือนกันสำหรับผู้เล่นมือใหม่ผมตัวนี้ถ้าได้มาถ้าปั้นเป็นร่าง ultra และเอามาใช้งานผมมองว่ามันยังใช้งานดีเพราะว่าลีกล่างๆเรนเจอร์ธาตุน้ำใช้งานดีผมนี่ ยังไม่เห็น skill เลยเดี๋ยวมาดูกัน skill อีกทีแล้วกันตะกี้เห็นแค่แบบนิดเดียวเองผมส่วนใหญ่แล้วจะ buff ค่อนข้างที่เยอะไปหน่อยผมเห็นมันติด buff ไปเยอะมากๆผม skill damage แทบจะไม่เห็นเลยตอนนี้โอ้โหมัน นี่ skill damage จะเป็นการแบบป้วนเหมือนปืนฉีดน้ำผม skill damage ถือว่าโอเคเลยส่วน skill buff อันนี้ก็สวยเหมือนกันถือว่า skill buff ขึ้นหัวเร็วผมนี่ความกว้าง skill ตะกี้เห็นได้ว่ากว้างประมาณ300กว่าจุดได้เลยนะผมสำหรับ skill ฉีดน้ำตรงนี้โอ้โห skill พ่นน้ำมันจะอลังการอะไรขนาดนี้นะผมสำหรับตัวนี้อันนี้ก็กว้างพอตัวเหมือนกันมือใหม่ตัวนี้น่าสนใจอยู่นะผมแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้มันแค่ด่าน stage หลักนะผมอาจจะรีวิวได้ไม่ค่อยทั่วถึงต้องไปลองทดสอบกันที่โหมด PVP ดูว่า ตัวนี้มันจะ skill แบบจะยิงลึกหรือว่ายิงข้ามหรือเปล่านะผมแต่ที่เห็นได้ชัดคือกว้างแน่นอนแหละอันนี้ผมกล้าการันตีว่ากว้างแน่นอนน่าจะประมาณ300กว่าจุดได้เลยสำหรับ skill damage ตรงนี้ตัวนี้ ผมมองว่าน่าสนใจมากๆสำหรับตัวของเซเลน่านะผมนานๆทีจะทำมาก็ทำมาให้มันใช้งานได้ก็ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวไปลองทดสอบกันที่ mini boss ด่านนี้แล้วกัน skill damage คร่าวๆตัวนี้ผมยังปั้นไม่ max นะผมย้ำว่ายังปั้นไม่ max ยังรุนแรงขนาดนี้ถ้าผมปั้น max น่าจะฉีดทีนึงคือหายเลยนะผมไหนนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด่านนี้จะสู้ได้ไหม ซึ่ง mini boss ด่านนี้จะทนทานทางด้านของ cri damage ค่อนข้างที่ได้เยอะกว่า mini boss ด่านตะกี้นะผมตะกี้คือไม่ค่อยทน damage cri เลยแต่ตัวนี้น่าจะมี buff ป้องกันผมโอ้โห ก็ยังเป็นตัวที่เปราะบางอยู่แต่ว่าผมมองว่าน่าสนใจแหละนี่ skill buff เอฟเฟกต์อลังการแต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงนี่ damage ตะกี้เห็นเลยว่าหนักแล้วก็ติดพิษด้วยตัวนี้โอ้โหเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่า พอๆกับแชมเปญเลยถ้าเอาตรงๆคือเหมือนแชมเปญแต่ว่า skill ไม่ค่อยกว้างแล้วก็มี damage แล้วก็บวก damage พิษเหมือนกันเลยและตัวนี้ทำเป็น9ดาวได้ด้วยก็เลยอาจจะค่อนข้างที่พิเศษส่วนความเก่งตัวนี้ผมให้5แล้วกัน5เต็ม10เพราะว่ายังมีจุดบกพร่องหลายจุดอยู่แต่ถ้าเล่นเป็นทีมก็ยังเป็นตัวที่น่าสนใจนี่ตะกี้เห็นได้เลยนะผมว่า skill ข้ามตะกี้ คือมันข้ามตัวหน้าไปโดนตัวหลังเลยนะผมนี่ อันนี้คือน่าจะทำมาแบบนี้ไหมเพราะว่าในเดือนนี้ก็ต้องทำมาขายเหมือนกันผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดู damage skill กันเลยว่าจะยิงมาถึงตัวหลังไหมหรือว่าจะโดน damage น้ำแข็งตายก่อนผมอ่ะโอ้โหมัน buff เยอะไปหน่อยอันนี้คือส่วนตัวผมคิดว่ามัน buff จนน่ารังเกียจไปนิดนึงผมอ่ะทั้งที่ cooldown มันก็ cooldown เท่ากันแต่ว่าจะเห็น skill buff ค่อนข้างที่เยอะกว่าเนื่องจากว่าเป็น skill หลักไหมสำหรับตรงนี้นี่ถือว่าโอเคนะผมสำหรับตัวของเซเรน่าตัวนี้มองว่า มือใหม่ก็เอามาเล่นได้แต่ไม่แนะนำให้ปั้น max ผมเพราะว่าจะเปลืองกบเปล่าๆแนะนำว่าปั้นโคลาโบจะดีกว่านะผมอ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปรีวิวตัวของเซเรน่าความเก่งกาจผมให้ 5 การออกแบบผมให้ 8 เพราะว่าเป็นธีมไทยแล้วก็มันเหมือนตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นเซเรน่าร่าง 5 ดาว 6 ดาวพวกนั้นผมอันนี้ก็ พอๆกันเลยแต่ว่าตรงนี้จะสวมมงกุฎด้วยผมอยากรู้จริงๆถ้าเป็นร่าง 9 ดาวจะขนาดไหนถ้า 9 ดาวจะชื่อว่าเซเรน่าสวัสดีปีใหม่ผมถ้าเป็นร่าง hyper ก็จะเป็น เซเรน่าภาวนา เสริมดวงผมแต่ละชื่อก็ถือว่าอลังการเหมือนกันสำหรับตรงนี้ ผมมองว่าตัวนี้น่าสนใจแล้วก็น่าเอามาเล่นถ้าไม่ติดปัญหาหนึ่งอย่างตรงที่ว่าแร่มันเยอะไปนิดนึงอันนี้ผมจะไม่ค่อยว่าอะไรเลยผมแร่มันเอาจริงๆมันเยอะจริงๆผมถ้าพูดตรงๆคือมันพอๆกับแชมเปญมันเหมือนแชมเปญทุกอย่างแต่ว่ามันไม่กว้างเฉยๆผม skill มันไม่กว้างเฉยๆเหมือนแชมเปญเลยแต่ว่า ติดปัญหาตรงที่แร่นี่แหละผมมองว่าแร่มันเยอะไปนิดนึงผมก็เลยอาจจะทำให้ Ranger นี้ใช้งานลำบากนั่นเองส่วนตัวอื่นเดี๋ยวผมจะทยอย ลงคลิปให้ผมสำหรับรีวิวตัวใหม่ๆในรอบนี้ผมและอย่างนึงคือเกียร์อันนี้มีคนคอมเมนต์มาเยอะมากๆว่าเกียร์ในรอบนี้มันออกยากจริงๆผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเกมทำมา rate สูงหรือเปล่าผมทั้งที่มันก็เป็นเกียร์เพิ่มโอกาสตรงนี้ผมหลายคนบอกว่าเปิดได้โล่บ้างเปิดได้แบบสร้อยบ้างแต่ไม่ได้แซ่ผมอันนี้ก็แล้วแต่ดวงของคนละกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า rate drop มันจะออกช่วงไหนผมประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปรีวิวตัวของเซเรน่าใครที่เปิดได้ Ranger ตัวนี้แล้วก็ยังใช้งานหรือว่าลองทดสอบใช้งานดูเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยส่วนกิจกรรมดาวตกอันนี้ก็ต้องรอกันผมรอกันไปยาวๆเลยน่าจะมาประมาณวันที่4วันที่5พวกนี้ผมน่าจะมาประมาณนี้แหละตอน 10 โมงเช้าค่อยไปลุ้นกันอีกทีละกันส่วนค้อนอธิษฐานตรงนี้ก็น่าจะมีคนเก็บได้สูงสุดเกือบ300เหมือนกันผมสำหรับค้อนอธิษฐานส่วนตัวผมเก็บได้100กว่าเองผมเพราะว่าผมขี้เกียจนั่นเองประมาณนี้ละกันก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ